สวัสดีจุงกะแมวโมนกรุบกรุบกันครับผมเช้าวันนี้ครับ ก็ไม่รู้จะมีแดดหรือเปล่าครับครึมๆพอดีเมื่อคืนหมักแดดเดียวไว้ครับผมนี่ นี่ฮะแดดเดียวนี่ เครื่องเทศหอมมากเลยมันปน มาเดี๋ยวเรามาตากแดดเดียวกันเลยดีกว่าแมว ก็ทำไว้กินครับเนื้อเยอะเกิน นะครับพอดีได้มาเยอะ ก็เลยว่าเดี๋ยวตากแดดเดียวไว้ก่อนนะครับ บางคนเขาก็เรียกว่าหมูเนื้อเนื้อคอนโด ผมก็คือแดดเดียวนี่แหละ คือตากแบบนี้เป็นการถนอมอาหารไว้กิน ได้อีกเยอะเลยครับผม นะครับเพราะว่าเยอะมาก ผมก็สไลด์มาเป็น เนื้อแผ่นยาวๆนะครับเพื่อให้สะดวกกับการ เก็บนะครับแล้วก็ตากนะครับผมนี่ฮะ ก็ ถ้าได้เด็ดจัดๆสักหนึ่งแดดนี่โอเคเลยนะ แดดเดียว <laughs> นี่แหละอัมโปน ก็ประมาณเกือบโลครับ ที่ ทำหมักไว้ฮะ นี่แหละบนเราทำเอาไว้กินเองอ่ะบนเราก็ เก็บไว้ได้คือ ต้มยำทำแกงเรา เรียบร้อยหมดแล้วแม่บนนะคือ เนื้อเนี่ย จะต้มเปื่อยจะ ซอยจุอะไรเนี่ยเรากินมาหมดแล้วครับเหลือแต่อันนี้แหละครับผมนานๆได้ทำกินทีครับก็คือแดดเดียวนี่แหละครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสครับ มา ทำไว้กินนะครับแต่ก่อนเราไม่มีไอ้ตัวแบบนี้ครับโอ้ยตากทีนี่ นกเอาไปกินหมดครับ พอได้ตัวนี้มานี่ผมสบายขึ้นเลยครับ ตากไว้ยังไงก็ช่างนะครับ ตากไว้ให้สวยๆครับ เม็ดพริกไทยเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ต้องสลัดหน่อยครับ เดี๋ยวเวลาทอดไปติด เดี๋ยวไม่ได้ทอดทอดเนื้อจะเป็นทอดอะไรนะ ทอดเม็ด ผมว่าผมใส่แค่ นิดเดียวทำไมเยอะจัง สลัดออกหน่อยดีกว่า <laughs> จะเริ่มน้ำพริกไหมแม่ของปูน คือ เม็ดพริกไทยเยอะเกินครับ สลัดออกหน่อย <laughs> นานๆทำกินทีครับ นี่แม่โบน คือเนี่ยถ้าผมไม่สลัดออกเนี่ยเยอะมากเลย ไอ้ เขาเรียกอะไรนะเม็ดพริกไทยน่ะ ต้องสลัดออกบ้างครับ ผมว่าผมไม่ได้ใส่เยอะนะ โอ้ เดี๋ยวจะ เอาไปทอดกิน ดูครับว่าเป็นยังไง เรื่องบนเยอะมากครับ ไม่ใช่อันนั้นเยอะนะเม็ด เม็ดเยอะ พยายามไม่ให้เกาะเยอะนะครับ หมักไว้คืนหนึ่งแล้วน่าจะเข้าเนื้อเข้าเครื่องแล้วมั้งพริกถึงนั่นแหละ เนาะ เอาออกบ้างครับ ทีนี้ต่อไปผมยังไม่ใส่เยอะแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมใส่แบบ เคี้ยวไปนี่คือมีแต่เม็ดพริกไทยครับ จนเผ็ด อุตส่าห์ลดจำนวนแล้วนะนี่ รอบนี้คือเป็นรอบที่คัดแบบพิเศษเลยครับผม โอเคอันนี้เอาไว้ทอดกินครับแม่บน กินคนเดียวไม่ต้องกินเยอะครับกินแค่นี้พอ ปิดไปก่อน อึบ อึบ โอ้ ล้างไม่สะอาดตรงนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปตากแดดก่อนแล้วกันครับจุงกะสวัสดีครับบ๊ายบาย